ข่าวประจำวันที่ 8 ตุลาคม 2563 ล่าสุด กรมบัญชีกลางแจ้งเพิ่มวงเงินบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 500 บาท 3 เดือน ไปรับฟังกันเลยครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 TV เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็กผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 TV ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับผม ก็หลังจากที่ ห้ำหั่นกันมาเหลือเกินนะครับสำหรับเมื่อช่วงบ่ายๆนะครับ ทางข่าว3ทีวีก็ได้ลงข่าวรัวๆเลยนะครับผม ก็รับเสพข่าวสารกันอย่างสนุกเมามันกันเลยทีเดียวนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามคลิปเก่าๆกันด้วยนะครับ สำหรับ ช่วงเย็นนี้ครับผมก็ มีข่าวอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของ บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผม ก็กรมบัญชีกลางแจ้งเข้ามานะครับผม สำหรับ ยืนยันเพิ่มเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเนี่ย500 บาทนะครับ ครบแล้ว เพิ่มเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน 500 บาท แถลงข่าวจากกรมบัญชีกลางเองเลยครับผม นางสาววิลา ขออภัยครับ นางสาววิลาวัณย์พญาน้อยนะครับ รองอธิบดีกรมบัญชีกลางเนี่ยชี้แจงให้ทราบว่า ตอนนี้ทางกรมบัญชีกลางได้มีการดำเนินการเพิ่มวงเงินให้กับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย500 บาทแล้วนะครับ เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ประชาชนผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยสามารถนำไปรูดซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้าประชารัฐได้เลยนะครับผม หรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เลยนะครับ และไม่สามารถนะครับทบไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะครับ ก็คือต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนั้นนะครับ เช่น เดือนตุลาคมเนี่ยต้องใช้เงินในบัตรให้หมดเท่านั้นนะครับผม ถ้าเหลือเนี่ยมันไม่สามารถเอาไปทบได้นะครับ แล้วก็จะเสียสิทธิ์ไปนะครับผม โครงการเพิ่มกำลังซื้อมอบวงเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนคนละ 1,500 บาทนะครับผม สำหรับโครงการนี้มีรายละเอียดดังนี้นะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ได้รับวงเงินนี้ทุกคนนะครับจำนวน 14 ล้านคนนะครับ เพิ่มวงเงินให้ 500 บาท 3 เดือนรวมเป็น 1,500 บาทนะครับ เริ่มเดือนตุลาคมถึงธันวาคมเลยนะครับ ให้เป็นวงเงินซื้อรูดสินค้านะครับ ไม่สามารถกดเป็นเงินสด นะครับ ก็คือไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นั่นเอง อันนี้ก็เป็นรูปภาพจากกรมบัญชีกลางเป็น ที่ยืนยันแล้วนะครับว่ากรมบัญชีกลางเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพิ่มอีก500บาทนะครับเป็น3เดือนนะครับก็คือตุลาคม63จ่ายวันที่8ตุลาคมก็คือวันนี้นะครับผมก็เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็พฤศจิกายนนะครับวันที่1เลยสำหรับเดือนธันวาคมก็วันที่1เช่นกันนะครับผม หมายเหตุนะครับผู้ถือบัตรที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทต่อปีเนี่ยจะได้รับแค่300บาทนะครับส่วนถ้ามีรายได้เกิน 100,000 บาทต่อปีจะได้รับที่200บาทนะครับผม ก็กลุ่มที่ได้รับเงิน วงเงินเนี่ยจะมีอยู่2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่1กลุ่มผู้มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีนะครับ จะได้รับปกติที่300บาทต่อเดือนเนาะจำนวน 3.6 ล้านรายนะครับ และจะได้รับเพิ่มอีก500บาทรวมเป็น800บาทนะครับสำหรับกลุ่มที่1นี้ ต่อมาเป็นกลุ่มที่2นะครับ กลุ่มที่2จะเป็นกลุ่มผู้ที่มีรายได้ 30,000 บาทถึง 100,000 บาทต่อปีเนี่ยจะได้รับอยู่ที่200บาทต่อเดือนนะครับจำนวน10ล้านกว่าคนเลยนะครับและจะได้รับเพิ่มอีก500บาทนะครับรวมเงิน ทั้งสิ้น700บาทนะครับสำหรับกลุ่มที่2นะครับผมก็แบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับชัดเจน ยืนยันว่าวงเงินรูดซื้อสินค้าไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้หรือก็คือกดออกจากตู้ ATM นะครับ ไม่สามารถกดออกได้นะครับสามารถรูดซื้อสินค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ที่ร้านธงฟ้านะครับผม และนี่ก็เป็น เอกสารจาก ข่าวกรมบัญชีกลางแจ้งเองเลยนะครับแจ้งเมื่อวันที่8ตุลาคมนะครับก็คือวันนี้นะครับผม กรมบัญชีกลางเพิ่มวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ย500บาทในเดือนตุลาคมจนถึงธันวาคมเป็นระยะเวลา3เดือนนะครับ เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายสินค้าอุปโภคบริโภค ให้แก่ผู้มีรายได้น้อยนะครับ รองอธิบดีขอไปครับ รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเนี่ยเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศนะครับตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโดยเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะครับสินค้าเพื่อการศึกษาและวัตถุดิบเพื่อการเกษตรกร ให้แก่ผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน14ล้านคนนะครับ ก็คือ500บาทต่อคนต่อเดือนนะครับผมเป็นระยะเวลา3เดือน นับตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปจนถึงธันวาคม 2563 โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับวงเงินอยู่ที่300บาทบวกกับของใหม่อีก500บาทรวมกันเป็น800บาทนะครับผมและผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้ เกินขออภัยครับ 30,000 บาทถึง 100,000 บาทต่อปีจะได้รับอยู่ที่200บาทรวมของใหม่500บาทรวมแล้วเป็น700บาทต่อเดือนนะครับผม สำหรับเดือนตุลาคมนะครับผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับวงเงินเนี่ยจำนวน500 บาทในวันที่8ตุลาคมและในเดือนพฤศจิกายนกับธันวาคมเนี่ย จะได้รับวงเงินเพิ่มเติมในวันที่1ของเดือนนะครับและขอย้ำว่าวงเงินที่ได้รับไปเนี่ยไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้หรือถอนออกจากตู้ ATM นะครับผม การใช้จ่ายดังกล่าวนำไปใช้กับร้านธงฟ้าประชารัฐที่รับชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภคผ่านเครื่องสแกน EDC เท่านั้นนะครับผมหรือร้านค้าที่ชำระเงินผ่านแอปถุงเงินประชารัฐนะครับผม หากมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถโทรสอบถามได้ที่ กรมบัญชีกลางที่หมายเลข 027026400 ในวันเวลาราชการนะครับผม ก็นี่นะครับเป็นการยืนยันจากกรมบัญชีกลางนะครับผม โอเคครับก่อนจากกันนะครับก็เช่นเดิมครับฝากคลิปวิดีโอเก่าๆของข่าว 3TV เอาไว้ด้วยอีกเช่นเคยนะครับ หลักๆแล้วจะตามอยู่2เรื่องนะครับนั่นก็คือ1โครงการใหม่นะครับเป็นโครงการคนละครึ่งที่เข้ามานะครับผมแล้วก็2เป็นเรื่องของ ผู้สูงอายุผู้พิการผู้สูงวัยนะครับจะตามเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของบำนาญแห่งชาติเงินเบี้ยยังชีพนะครับผมจะประมาณนี้นะครับผม ก็ไปตามกันได้นะครับเป็นข่าวที่จริงแท้แน่นอนไม่มีบิดเบือนมีแหล่งอ้างอิงนะครับผม อัปเดตทุกวันเกาะกระแสและคืบหน้าทุกๆวันนะครับ ไปรับฟังรับชมกันได้นะครับสุดท้ายนี้ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากรบกวน กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ โอเคครับสำหรับเย็นนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับเย็นนี้นะครับสวัสดีครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3TV ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3TV ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3 ทีวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3 ทีวีเอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว 3 ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ